สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาหูฟังเสียงดีสไตล์เบสหนักนะครับ รวมถึงมีระบบกันเสียงรบกวนในราคาที่ไม่เกิน หนึ่งพัน บาท วันนี้ผมมีตัวเลือกดีๆมาฝากครับ Intro สวัสดีครับ ผมเอสจาก edddthesnap นะครับ หูฟังที่ว่าก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ tozo aerosound 3 เป็นหูฟัง True Wireless Bluetooth ห้าจุดสี่ แล้วมาแกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับว่ามันมีอะไรบ้าง นี่นะครับเป็นเคสแบบค่อนข้างจะโปร่งใสเลยนะครับข้างหน้าเขาจะมีสติ๊กเกอร์ติดไว้ว่ากรุณาชาร์จฉันก่อนนะจ๊ะ ก่อนที่เธอจะไป connect อะไร ฉะนั้นระหว่างนี้ผมขอไปชาร์จก่อนนะครับ เรามาดูกันก่อนว่าในกล่องนี้เขาให้อะไรมาบ้าง ในกล่องก็จะมีสายชาร์จเป็น ยู เอส บี Type A to Type C นะครับ แล้วก็มีเขาจะให้ยางเราเนี่ยอีกสองขนาดนะครับ เพื่อเอามาเปลี่ยนให้กระชับกับรูหูของเรา จากนั้นก็มีแค่ Quick Guide นะครับสำหรับการเรียนรู้ระบบ touch ต่างๆ ชาร์จเสร็จแล้วนะครับ ไวยังกะตัดต่อ เรามาดูดีไซน์ของเจ้า tozo aerosound 3 กันดีกว่า เคสนะครับเป็นแบบใสนะครับด้านบนช่วงด้านล่างเป็นแบบทึบนะฮะ ตัวด้านทึบเนี่ยครับเขาจะมีการพิมพ์ลายนูนเป็นแบบลาย diamond cut นะ ก็เท่ดี ด้านล่างนะครับมีพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี Type C มาให้หนึ่งช่องนะครับ แล้วก็ทั้งตัวนี้นะครับไม่มีปุ่ม pairing เปิดมาด้านในนะครับ ผมให้ดูตัวแท่นชาร์จก่อนนะ แท่นชาร์จตรงข้างในจะเป็นพลาสติกแบบดำเงานะครับ แล้วก็มี contact สำหรับเชื่อมชาร์จอยู่สองจุด นี่ตรงนี้ มาดูในส่วนของหูฟังกันบ้าง มีโลโก้ tozo สกรีนอยู่นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเป็นปุ่มสำหรับการ touch นะครับ ไม่ใช่ปุ่มกดนะฮะ ตรงนี้นะครับเป็นพลาสติกใสมองทะลุไปด้านในนะครับ เล่นมิติเป็นแบบลาย diamond cut เช่นกันทำให้มันแบบล้อไปกับตัวของเคสนะเนาะ เป็นแบบเดียวกัน driver ขนาด สิบ มิล ตรงนี้เป็นยางสำหรับใส่เข้าหู ข้างในตรงนี้มีสำหรับกรองเศษฝุ่นไม่ให้เข้าไปในหูฟัง ส่วนตรงนี้นะครับเป็นช่องไมค์นะฮะ รวมถึงตรงนี้ด้วย แล้วก็มีสัญลักษณ์บอกซ้ายขวา ด้านล่างนะครับมี contact ก็มองเห็นวงจรข้างในเหมือนกัน เท่ดี มีไฟแวบๆด้วย ซึ่งก่อนที่จะทำการ pairing หรือเชื่อมต่อกันนะครับ มันก็จะมีไฟแวบๆแวบๆอยู่แปลว่ายังไม่ได้เชื่อมต่อนะ อันนี้พอดีว่าผมเชื่อมต่อแล้ว เวลาใส่เคสนะครับ จะเป็นแม่เหล็กนะฮะ ไม่หลุดง่ายๆนะครับ ต้องกระแทกนะ นี่ถึงจะหลุด ฉะนั้นก็เบาใจได้ระดับหนึ่งว่าเวลาที่เราพกไปเนี่ย มันจะไม่หลุดมากระลองคองแคงในกระเป๋าของเราเนาะ เดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักของเจ้าหูฟัง tozo aerosound สาม กันหน่อยนะครับ รวมเคสแล้วครับ ปึ่งอยู่ที่ สี่สิบห้า กรัม ส่วนเจ้าหูฟังนั้นหนักข้างละ ห้า กรัมเท่านั้นเอง ซึ่งมันเบามากเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเวลาใส่แล้วมันจะหน่วงหูเวลาเดินหรือว่าทำกิจกรรมอะไรต่างๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคทางเทคนิคของเจ้าหูฟังตัวนี้กันหน่อยนะครับ ว่าเขาให้อะไรเรามาบ้างนะครับ เป็น Bluetooth ห้าจุดสี่ นะครับทำให้เวลาที่เราแบบว่าสลับเชื่อมต่อเครื่องเนี่ยทำได้ง่ายมาก กันน้ำระดับ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า ก็คือสามารถเล่นกีฬาได้ โดนเหงื่อได้ โดนน้ำสาดได้ โดนน้ำฉีดได้อะไรประมาณนี้นะครับ ใช้งานได้นานสูงสุดถึง เจ็ด ชั่วโมงนะฮะ แล้วก็ถ้ารวมกับกล่องชาร์จด้วยแล้วก็จะได้ประมาณ สามสิบห้า ชั่วโมง ส่วนการชาร์จนะครับ ใช้จนดับไปเลยเนี่ย หูฟังจะใช้เวลาในการชาร์จ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งถึง สอง ชั่วโมง รวมทั้งกล่องชาร์จก็จะใช้เวลาในการชาร์จกล่อง หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งถึง สอง ชั่วโมงเช่นกัน มี latency mode หรือโหมดเกมเนี่ยนะฮะทำให้แบบว่าหูฟังเนี่ยมีความ delay ที่ต่ำมากๆ รองรับแอปพลิเคชันของ tozo นะครับทำให้สามารถปรับแต่งหูฟังให้เป็นสไตล์ของเราได้ หรือการปรับแต่งเสียงนะครับให้เป็นแบบที่เราต้องการแบบง่ายๆเลย ในตัวหูฟังนะครับมีไมค์ข้างละ สอง ตัวสำหรับการสนทนาและก็ตัดเสียงรบกวน ตัวนี้นะครับรับประกันถึง สิบสอง เดือน รูปแบบหูฟังนะครับเป็นแบบ in ear โดยส่วนตัวแล้วนะครับผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบหูฟัง in ear เนื่องจากมันจะรู้สึกอึดอัดหู แต่ที่เลือกตัวนี้มาก็เพราะว่าอยากได้หูฟังตัวเล็กๆสักตัวหนึ่งที่ตัดเสียงรบกวนได้ดีมากๆ เพราะเวลาที่ผมผมไปเที่ยวแล้วแบบอาจจะต้องมีการพักค้างแรมกับเพื่อนด้วยอะไรเงี้ย แล้วแบบเพื่อนกรนน่ะเสียงมันดัง ไอ้ตัวที่ผมมีครอบหูอ่ะแบบ over ear นะฮะ มันก็ช่วยได้ครับ แต่ว่ามันจะมีปัญหาตอนที่แบบว่าผมนอนตะแคงอะไรเงี้ย มันไม่ถนัด มันก็จะแบบโดนบล็อกอะบล็อกให้นอนตรงๆอย่างเดียว อะไรประมาณนี้ ก็เลยเลือกหูฟัง in ear ตัวนี้มาใช้เป็นตัวแรก เดี๋ยวผมจะสรุปตอนท้ายให้ฟังนะครับว่ามันจะอึดอัดอย่างที่เคยรู้สึกมาก่อนหรือเปล่า เรามาดูการใช้งานเจ้าหูฟังตัวนี้ก่อนนะครับ แต่ก่อนอื่นต้องโหลดแอปพลิเคชันของ tozo มาก่อนนะครับ ซึ่งมีทั้งใน iOS และ Android นะฮะ มันคือแอปตัวนี้นะครับ tozo Technology Surround เอาละครับ หลังจากที่เราติดตั้งแล้วก็ Connect มันเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะเข้ามาหน้านี้ ก็จะเห็นแอนิเมชันของหูฟังดึงดังดึงดังอยู่นะครับ ก็แสดงสถานะแบตเตอรี่นะครับ ผมไล่ทีละอันเลยนะ ในส่วนของ noise cancelling เนี่ย มันมีให้เลือกถึง หก แบบ อันแรกเนี่ยนะครับ noise cancellation ตัวนี้ จะเป็นการตัดเสียงรบกวนแบบสูงสุดเท่าที่หูฟังตัวนี้จะสามารถทำได้ ต่อมานะครับ เป็นแบบ transparency mode เป็นการที่หูฟังนะครับจะเปิดรับเสียงจากข้างนอกด้วย แต่ว่าไม่ใช่เสียงแบบธรรมชาติเข้ามาตรงๆนะครับ จะเป็นเสียงที่ผ่านไมค์ของหูฟังตรงนี้ แล้วมาเข้าหูเราอีกทีนึง ซึ่งบางทีก็อาจจะรู้สึกว่ามันดังไป Reduce wind noise ก็คือเป็นการที่แบบว่าคุณไปฟังหูฟังเนี้ยตรงที่ที่มีลมมากๆ เช่นชายทะเลเงี้ยแล้วแบบลมมันเข้าหูไปเยอะเหลือเกิน ก็ใช้ตัวนี้ได้ มันจะช่วยตัดเสียงลม ซึ่งเสียงลมมันจะมีความเฉพาะของมันก็คือมันจะเป็นแบบเสียงค่อนข้างต่ำอะไรเงี้ย Leisure Mode นะครับ จะเป็นโหมดที่ได้ยินเสียงด้วย ตัดเสียงด้วย แต่ว่าก็จะอยู่ที่ประมาณที่ตัดเสียง หกสิบเปอร์เซ็นต์ได้ยินเสียง สี่สิบเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้นะ ต่อมานะครับเป็น normal mode ก็คือปิดโหมดการใช้งานของระบบ noise cancellation นะครับ ต่อมา custom pattern ตัวนี้นะครับ จะเป็นการปรับแต่งหูฟังให้เป็นแบบที่เราต้องการ นะฮะ ก็ไปลองปรับเองอันเนี้ย แล้วเดี๋ยวก็จะรู้ว่าอันไหนที่เราต้องการนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วกด remember my setting ไว้ก็จะเวลาที่หูฟังเนี่ยเปิดใช้งานมันก็จะจำการ setting เนี้ยไว้ตลอดนะครับ ต่อมานะครับ Product ก็จะเป็นแนะนำ Product ของ tozo เขานะครับ แล้วก็ Community ตัวนี้นะครับที่บอกว่าให้ login อ่ะเพื่อให้ใช้ Community ตรงนี้นะครับเขาจะมีแบบว่าก็เหมือน Social Network อันหนึง ต่อมาในโหมด เอ ไอ ผมขออธิบายในโหมดที่ผมใช้เลยแล้วกันนะ ผมจะใช้ในโหมดนี้ครับอืมพวก Sound ต่างๆนะครับ เป็นเสียงที่แบบว่า relax บางทีเราไม่ได้อยากฟังเพลงเราอยากฟังอะไรแบบว่ากล่อมหน่อย เพราะว่าแบบบางทีมันเงียบไปอะไรเงี้ยมันก็ทำแบบรู้สึกวิงวิงหูนะ บางทีก็แบบว่าอยากได้ยินเสียงฝนตกบ้าง เสียงน้ำตก เสียงธรรมชาติต่างๆอะไรเงี้ยครับทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายในการพักผ่อนเนาะตัวนี้ก็น่าใช้นะครับในส่วนของ เอ ไอ นะครับต่อมา My tozo นี่ครับก็คือก็คือโซเชียลอันหนึ่งนั่นเองโอเคก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของแอปพลิเคชันที่น่าสนใจ ต่อมานะครับผมขอกลับไปที่อันหนึงที่ Home ที่เราบอกไว้ว่าหูฟังตัวนี้สามารถปรับแต่งได้นะครับ ก็คือมาที่ตรงนี้นะครับ อี คิว ตึง Equalizer Mode นะฮะ มันจะมี preset ไว้ให้ เราสามารถเลือกอย่างที่เราชอบได้นะฮะ ก็ลองฟังไปเรื่อยๆว่าไหนชอบไม่ชอบ ถ้าเกิดว่าเราไม่พอใจอยากจะปรับแต่งเองนะครับ ก็สามารถกดเนี่ยไม่ได้กดนะลากเลย อืม ลากได้เลย ก็คือซ้ายคือเบส ขวาคือแหลม พอปรับแต่งได้อย่างที่พอใจแล้วนะครับ แล้วก็สามารถเซฟ และตัวที่เราเซฟเนี่ยสามารถเอาไปแชร์ในโซเชียลของ tozo นี้ได้ด้วยเช่นกัน ต่อมาสิ่งที่อันหนึ่งที่อยากจะให้ลองปรับแต่งนะครับ ในส่วนของ setting นะฮะ low latency mode ตรงนี้นะครับ ไม่รู้ใครเป็นเหมือนผมหรือเปล่า แต่ว่า iPad Pro สองพันสิบแปด ของผมเนี่ย ไม่สามารถเปิดโหมด low latency mode ได้ ส่วนโทรศัพท์ผมที่เป็น Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม Ultra เนี่ย เปิดได้นะฮะ นั้นเดี๋ยวเราจะไป test ตัว low latency mode เนี่ย หรือโหมดเกมนะครับ ในโทรศัพท์แล้วกันนะ ตอนนี้เราไป test ในส่วนของการฟังเพลงดูหนังกันก่อนดีกว่า เอาละครับผมลองใส่หูแล้วนะครับ ต่อมาผมจะเปิดโหมด noise cancellation แล้วนะ ส่วนในแนวเพลงที่ผมจะทดสอบนะครับ จะเป็นแนวที่ผมฟังบ่อยๆนะครับ ก็คือแนวพวก dance pop อะไรทั่วไปบ้านๆเนาะ ผมฟังเสียงดังอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค ผมขอสรุปในการฟังเพลงอย่างนี้นะครับ Sound Stage นะครับ มันอยู่ประมาณช่วงหน้าๆของเราเนี่ย ก็คือเหมือนแบบเรามิติเสียงนะ แล้วเรารู้สึกอ่ะ มันจะอยู่ประมาณเนี้ย ไม่ได้แบบว่ากลืนไปทั้งหัวอะไรประมาณนี้เนาะ เสียงเบสเนี่ยบอกได้ว่าไม่ผิดหวังเลยนะฮะ เขามีเบสมาแบบเป็นลูกใหญ่ๆบุ้มบุ้มบุ้ม แต่ในขณะที่เขามีเบสลูกใหญ่เนี่ย เขาก็ยังเก็บย่านเสียงกลางและเสียงแหลมได้ค่อนข้างดีอยู่นะฮะ ทีนี้ความบึ้มของเขาเนี่ยบางทีอาจจะทำให้แบบว่ามัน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 กดในส่วนเสียงอื่นๆไปด้วยนะ แต่ต้องเข้าใจอย่างว่าผมเปิดในโหมดของเพลงแดนซ์ เพื่อนๆก็สามารถไปจูน Equalizer ให้เป็นแบบที่เพื่อนๆชอบ อันนี้ก็จะทำให้แบบว่าเป็นหูฟังสไตล์ของเพื่อนๆได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อมานะครับขอไปทดสอบในการ ดูหนังกันบ้างนะนะครับผมจะดูหนังแอคชั่นแล้วก็สังเกตในการเกิดเสียงของ Sound Effect ในหนังรวมถึงปากที่พูดนะฮะว่าเสียงมันตรงกับ หูฟังเราไหม ในกรณีนี้นะครับไม่ได้เปิดโหมด Low Latency นะครับเนื่องจากว่า iPad มันเปิดไม่ได้โอเคไป ในเรื่องการดูหนังนะครับ หนังแอคชั่นเนี่ยโห สุดได้ความสะใจมากมันแบบมันกระหึ่มอ่ะอาจจะแบบไม่ได้มีแรงปะทะเท่าแบบอยู่ในโรงนะแต่ว่าความกระหึ่มของเสียงที่อยู่ในหูเราเนี่ย มันบึ้มบึ้มบึ้มแบบ ใช้ได้เลยโอเคเลยเนี้ยแบบว่าเหมาะกับว่าอยู่บ้านแล้วแบบอยากดูหนังแบบลั่นๆนะโดยที่แบบว่าไม่รบกวนคนข้างห้องอะไรประมาณเนี้ยหูฟังเนี้ยผมว่ามันได้เลย ในส่วนของความ delay เนี่ยอืมต้องบอกว่า มันไม่ได้ delay จนแบบว่า รู้สึกรำคาญนะรู้สึกแบบเฮ้ยมันขัดใจอ่ะแต่เมื่อกี้ผมฟังแล้วก็ดูแบบจับผิดจ้องเลยนะว่า เสียงที่ออกมากับปากเนี่ยตรงกันไหม มันมีความ delay อยู่นิดๆถ้าแบบเพื่อนๆดูแบบสบายๆนะฮะไม่ได้แบบนั่งจับผิดเลยว่าเฮ้ยปากมันตรงไหมเสียงมันตรงไหมเนี่ย จะไม่ค่อยรู้สึกอะไรเลยตรงนี้นะฮะต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะลองทดสอบในการเล่นเกมนะครับอันนี้จะเล่นใน iPad ก่อนละกัน ชืบ เมื่อกี้ถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นนะครับตอนที่ผมเปิดเกมปุ๊บเนี่ย iPad จะขึ้นมาว่าโหมดเกมไม่รู้จะมีผลหรือเปล่านะ เสียงจากไมค์ตัวนี้นะ ใน iPad ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดโหมด Low Latency Mode นะครับ สลับไปเล่นมือถือเลยละกัน ในเกม พับ จี จริงๆไม่เคยเล่นหรอก แต่ว่าโหลดมาเทสให้เลยว่ามันรู้สึกยังไงนะ โอเคไป เดี๋ยวผมจะใส่หูนะสองข้าง แล้วจะจะวิ่ง ดูซิว่ามันจะหลุดไหมอ่า ไม่เห็นแล้วใช่ไหม เออนั่นแหละ มันวิ่งไม่หลุดหรอก ทดสอบไว้ขนาดนี้นะ เชื่อเถอะว่ามันไม่หลุด ขอสรุปอย่างนี้นะครับ เจ้าหูฟัง tozo aerosound สาม นี่นะครับ เป็นหูฟังแนวเสียงแบบเน้นเบสหนักนะฮะที่แบบว่า ทำได้ออกมาสะใจเลย แล้วก็มีความสามารถในการตัดเสียงรบกวนค่อนข้างจะสูงมาก พูดได้ว่าถ้าเกิดใครขี้รำคาญเนี่ยใช้หูฟังตัวนี้นะครับ มันจะช่วยตัดเข้าสู่โลกส่วนตัวของคุณได้แบบ ง่ายๆเลย และในขณะที่เขาเป็นหูฟังที่เน้นในเสียงเบสหนักๆแบบนี้นะครับ เขาก็ยังไม่ลืมที่จะเก็บรายละเอียดของเสียงกลางเสียงแหลมเนี่ยมาได้แบบค่อนข้างดีเลยทีเดียว และในส่วนความรู้สึกของผมเองที่ไม่ชอบหูฟังแบบ in ear แล้วใช้ตัวนี้รู้สึกยังไงบ้างอืม ต้องขอบอกแบบนี้นะครับว่ามันรู้สึกดีกว่าหูฟังที่เคยใช้มา ด้วยการที่เขามีโหมด Leisure Mode เนี่ยครับที่ทำให้แบบว่าไม่รู้สึกว่ามันเงียบจนเกินไปนะฮะ มันทำให้แบบมีเสียงอื่นเข้ามาบ้าง มันก็รู้สึกว่า เอ้ย ฉันไม่ได้อึดอัดมากเกินไป รวมถึงตัวยางเนี่ยที่เขาให้มาเนี่ย ผมว่ามันใส่สบายดีนะ มันไม่ได้แบบว่าแน่นจนเกินไป แต่ในโหมดของ Transparency Mode นะครับ ผมว่าอันนี้เขาต้องปรับปรุงนิดนึง เพราะว่าตัวไมค์ที่มันดูดเสียงเข้ามาในหูเราเนี่ย มันดูดเสียงมาดังกว่าที่เกิดขึ้นในบรรยากาศจริงอีก เป็นอย่างนั้นไป tozo aerosound สาม เนี่ยนะครับ ผมว่ามันเป็นหูฟังอีกตัวที่คุ้มค่ามากนะครับ ในราคาเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ฮะ ไม่ถึงพัน เห็นไหมล่ะ บอกแล้วว่าไม่ถึงพันจริงๆ หูฟังที่มีระบบตัดเสียงรบกวน มีแอปพลิเคชันในการปรับแต่ง Equalizer แถมยังมีเบสที่หนักหน่วง ราคาแค่นี้ผมว่า คุ้มค่ามากเลยครับ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับเจ้าหูฟัง tozo aerosound สาม ตัวนี้นะครับ ถูกใจไหมครับ ถ้าถูกใจผมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ส่วนใครสนใจสั่งซื้อนะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ใน description ให้แล้วเพื่อนๆสามารถไปกดเลือกสั่งซื้อได้เลย ทั้งใน Shopee Lazada และ TikTok นะครับ เอาละครับ คราวหน้า edddthesnap จะ snap เอาเรื่องอะไรมาฝากเพื่อนๆอีก ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย